เราจะตอบว่าเราเป็นคนใจดีไม่ได้ถ้ากิริยามารยาทภายนอกของเราบ่งบอกถึงว่าเราไม่เป็นมิตร นี่ไง มันเหมือนอาการคนที่ทำตัวไม่สมควร แล้วก็บอกว่าเฮ้ยทุกอย่างมันอยู่ที่ใจ มันจบที่ใจใจไม่ได้คิดอะไร ฉันเป็นคนอย่างเงี้ย ถามหน่อยสิ พวกท่านสรรสร้างทุกอย่างขึ้นมาในโลกนี้ ปรุงแต่งขึ้นมาในโลกนี้พวกท่านปรุงแต่งขึ้นมาทำไม ก็เพราะว่าต้องการหน้าต่างบานแรกนั่นแหละคือกิริยามารยาทความงามอันแรกจริงไหม หน้าตาไม่สวยพวกท่านก็แต่งตัวให้สวยให้ดูดี ไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงเพราะมันเป็นหน้าต่างบานแรกของท่านที่คนเดินเข้าไปหาจริงไหม ถ้างั้นท่านก็ต้องตอบว่ามันอยู่ที่ใจ จบไหม เออ ผลหมากรากไม้มันก็เป็นผลของมันถ้าพวกท่านยังเอามาแต่งมาแกะสลักมาเลย ท่านบอกว่าอยากให้มันดูน่ากิน จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นเลยใช่ไหมมันอยู่ที่รสชาติของผลไม้ตัวนั้นจริงไหม เออ นั่นไง นี่คือสิ่งที่มันสอนท่านอยู่แล้ว ถ้างั้นท่านก็ไปดูหน้าต่างบานแรกของท่านดูสิว่าหน้าต่างบานแรกของท่านน่ะ มันน่าภิรมย์ชมชอบมันน่าให้คนเข้าใกล้หาท่านหรือเปล่า เหมือนบรรพบุรุษคนแก่โบราณจะชอบพูดว่าหน้ายังกระตูเป็ดทำอะไรมันจะสำเร็จได้ยังไง ที่มันไม่สำเร็จเพราะอะไร เพราะว่า มันไม่มีเสน่ห์ตั้งแต่เริ่มต้นไปทำงานเขาก็ไม่รับสมัครทั้งๆที่มีความรู้ความสามารถเก่งมากเลย แต่แววตาใบหน้า มันบอกบอกแล้วเขาไม่รับตั้งแต่เริ่มต้นแล้วจริงไหม แล้วเราจะมาบอกว่าเฮ้ยทุกอย่างมันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ความสามารถ จริงไหม ถ้างั้นประชาสัมพันธ์เขาก็ต้องเอาคนหน้าตาขี้เหร่ขี้เหร่สิ ทำไมเขาเลือกคนหน้าตาสวยๆ หึ จริงไหม เออนี่ไง งั้นบุคลิกภาพ แววตาใบหน้าความยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นหน้าต่างบานแรกหมดเลย เนี่ย นี่คือบานที่หนึ่ง พอบานที่สองก็คือใจ พวกท่านเป็นอย่างนี้บ้างหรือเปล่า อยากให้คนอื่นยิ้มให้ตัวเอง แต่ตัวเองเป็นไงเมื่อกี้เนี่ยเหมือนอะไรตูดเป็ด คนอื่นยิ้มให้หน้าบานยังกระดอกไม้บาน ตัวเองหันตูดเป็ดให้เขา แล้วก็จะต้อนรับได้อย่างไร จริงไหม นี่ไง สิ่งแรกเลยเป็นสิ่งที่สำคัญแล้ว ถ้าหน้าต่างบานแรกไม่เปิดมันจะเข้าไปถึงหน้าต่างบานที่สองได้ไหม ได้ไหม เออ อย่างนี้เป็นต้น เราอยากให้คนอื่นเข้าไปหาเราที่บ้าน ประตูบ้านเราไม่เปิด เขาจะเข้าไปหาเราได้อย่างไร ใช่หรือไม่ อันนี้ก็อีกธรรมะอันหนึ่งเหมือนกัน หน้าต่างบานที่สองคือใจ คนมีความจริงใจ สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นกับเขาคือหนึ่งเขาไม่โกหก เขามีความซื่อสัตย์ เขามีความสัตย์จริง เขามีสัจจะ เนี่ย นี่คือหน้าต่างบานที่สอง เมื่อเขามีความสัตย์จริง เขามีความซื่อสัตย์ แสดงว่าเขาเป็นคนจริงใจ ถ้าเป็นคนจริงใจ ไปทำอะไรอะไรก็ไว้ใจได้ เราลองมองภาพดูสิคนโกหกอะไว้ใจได้ไหม คนมีความไม่มีความซื่อสัตย์น่ะไว้ใจได้ไหม คนมีความสัตย์จริงอะไว้ใจได้ไหม คนไม่จริงใจอะไว้ใจได้ไหมไม่ได้ถ้าไม่ได้เสร็จปั๊บเขาจะไปหาความไว้ใจกับใครได้ ใช่หรือไม่ นี่ไง รู้จักสุภาษิตนี้ไหมหน้าไหว้หลังหลอก ถึงเขาจะยกมือไหว้ขนาดไหนก็ตาม คนที่เขาอ่านใจออกอ่านภาษากายออกเขาจะบอกเลยว่าอย่ามาเป็นลิงหลอกเจ้า เพราะคนหน้าไหว้หลังหลอกเนี่ย ต่อหน้ามันทำกิริยางดงามมากแต่มันหลบสายตาไม่ได้ เพราะหน้าต่างของตาภาษากิริยามันแสดงออกบ่งบอกถึงภายในว่าหลอกอยู่ นั่นไง คนที่เขาเห็นหน้าต่างบาน นอกบานในเขาถึงบอกว่านี่แหละลิงหลอกเจ้า กิริยาของลิงยังไงก็หลอกเจ้าไม่ได้เพราะเจ้ารู้ดีว่านิสัยของลิงมันเป็นอย่างไร พอเข้าใจไหม นั่นแหละ นี่แหละสุภาษิตโบราณ มันสืบทอดเป็นตำนานมาสอนคนในปัจจุบัน ถึงเห็นความสำคัญของภาษาใจภาษากาย ชีวิตจะวุ่นวายหรือสงบสุข มันจะทุกข์หรือมันจะหมดทุกข์มันก็ต้องดูในสิ่งเหล่านี้แหละ จริงไหม หน้าไหว้หลังหลอก บุคคลที่ไม่รู้เท่าทันเลยเป็นไง โดนหลอก โดนอะไรโดนพวกหน้าไหว้หลังหลอก ก็เลยเป็นที่มาอีกประจบสอพอ รู้จักความหมายคำว่าประจบไหม รู้จักคำว่าสอพอไหม ประจบทำตัวเป็นดี สพทำให้เราน่าสงสารทำให้น่าเมตตา จริงหรือไม่ นี่สิ เรียนรู้จากสุภาษิตนี้บ้างนะ สุภาษิตไทย เป็นสุภาษิตที่ใครๆฟังแล้วก็คุ้นหู พอมาเรียนรู้จะรู้เลยทันทีว่านี่ไง มันสามารถเชื่อมต่อกับธรรมะในพุทธศาสนาได้อย่างสัตย์จริงเลย เหมือนพระองค์ได้ตรัสไว้มิตรเทียมมิตรแท้ หรือที่เรียกว่ามายาสาไถ มันสอดคล้องหมดเลย สุดท้ายที่เราพูดมาก็คืออะไรรู้เท่าทันนั่นเอง ถ้าเราไม่ฝึกสติ เราก็จะไม่รู้เท่าทันคนประเภทหน้าไหว้หลังหลอก จริงไหม เขาพูดอะไรดีมาทุกอย่างแล้วก็มาประจบสอพอเราเราก็ยกให้หมดเลย จริงหรือไม่ เราเลยไม่ทันเมื่อไม่รู้เท่าทันเลยเราตกเป็นเหยื่อ สุดท้ายโดนหลอก เมื่อโดนหลอกแสดงว่าโมหะครอบงำ เพราะไหลไปกับเขาเชื่อเขาสุดท้ายก็ไปบอกว่าเขาหลอก จริงๆแล้วถ้าเรารู้เท่าทันด้วยสติเราแล้ว เราจะเจอคนประเภทหน้าไหว้หลังหลอกไหม ไม่เจอ เพราะเราเห็นภาษากายทันภาษาใจทัน ทุกอย่างระงับทันหมดเลย จริงไหม พอมองออกไหม โอ้ นี่มันเป็นหน้าต่าง ของกิริยาบานที่หนึ่งและบานที่สองเชื่อมต่อกัน แสดงว่าบานที่สองนี่สำคัญมากคือบานใจเนี่ย ถ้าเรารู้ใจ สติเราเป็นใจสติที่ตั้งมั่นเป็นใจที่ตั้งมั่นเมื่อไหร่ ใครๆในโลกนี้ในโลกา ไม่สร้างปัญหาให้เราและก็ หลอกเราไม่ได้ เลยเรียกว่าโลกะวิทูรู้โลกแจ่มแจ้ง ชัดเจน เห็นไหม นักปราชญ์ราชเมธีถึงให้คนทั้งหลายมาสร้างคุณงามความดีและมาฝึกสติเป็นเริ่มต้นเพราะจะได้ไม่โดนหลอก เพราะกิเลสพวกนี้มันมีมายาสาไถกลหลอกลวงอยู่มากมาย ทำตัวเป็นลิงหลอกเจ้า หน้าไหว้หลังหลอกประจบสอพอ มีอยู่ในโลกนี้เต็มไปหมด ท่านว่าจริงไหม นี่ สังเกตไหม พ่อแม่เลี้ยงลูกเติบโตขึ้นมาจะสอนลูกเสมอว่า นั่งดีๆมันไม่งามลูกนั่งอย่างนั้น พูดดีๆลูกพูดอย่างนั้นมันไม่งาม เดินอย่างนี้ มันถึงจะงามลูก ยืนอย่างนี้ถึงจะงามแต่แปลกนะ ลูกๆทั้งหลาย จะมองอะไร เขาก็จะมองคนที่สอนนั่นแหละ ตัวอย่างที่ดีเลยมีค่ามากกว่าคำสอน ถ้าตัวอย่างไม่มีคำสอนนั่นจะไม่มีประโยชน์เลย สุดท้ายก็กลายเป็นอะไรเราก็บอกว่าเด็กดื้อ เพราะว่าพ่อแม่สอนอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งลูกเลยไม่ทำตาม เป็นไง แล้วเราก็บอกว่าเด็กดื้อเด็กมันไม่ดื้อเด็กมันฉลาดพอที่มันจะตามใคร เพราะมันดูแล้วเสียว่ามันขัดแย้ง เพราะสิ่งที่พูดกับสิ่งที่ทำมันไม่ตรงกัน นี่ สังเกตไหมเด็กบางคนเติบโตขึ้นมาทำกิริยาไม่เหมือนพ่อแม่เลย และพ่อแม่ก็พยายามจะสอนให้ลูกทำกิริยาเหมือนกับตัวเองแต่มันไม่ทำตาม เพราะสิ่งที่พ่อแม่พูดกับสอน มันไม่ตรงกัน ยิ้มหวานๆนะลูกแต่แม่เป็นยังกระตูดเป็ด ต้องแข็งแกร่งต้องมีพลังขยันอดทน มีความเพียรพยายามอย่าขี้เกียจขี้ค้าน แต่พ่อเป็นไง ตื่นสาย ขี้เกียจขี้ค้าน หลงไหลในอบายมุข ถามว่าเด็กมันจะทำตามไหม โอ้มันไม่ทำตาม เพราะว่าไม่มีภาวะความเป็นผู้นำ จริงหรือไม่อ่ะ เห็นไหม สุดท้ายสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย บัณฑิตบอกว่าถ้ายังสอนไม่ได้มีอีกสุภาษิตหนึ่ง ตักน้ำใส่กะโหลก ชะโงกดูเงา เมื่อก่อนมันไม่มีกระจกนี่ ก็เลยต้องตักน้ำใส่กะโหลก ชะโงกดูเงาคำว่าตักน้ำใส่กะโหลกหมายความว่าน้ำเนี่ย มันสะอาด เวลาใส่กะโหลกแล้วเนี่ย มันจะได้ใสๆจะได้มองเห็นเงาตัวเอง ภาษาก็บอกว่าให้กลับไปดูตัวเก่านั่นแหละ ให้กลับไปดูตนนั่นแหละ ไปสำรวจดูตัวเองนั่นแหละ จะได้เห็นข้อบกพร่องของตัวเอง เห็นเงาตัวเองในกะโหลกบ้างไหม หรือพูดภาษาปัจจุบันคือเห็นความโง่ตัวเองบ้างไหม ก่อนจะสอนคนอื่นบอกคนอื่นเป็นตัวอย่างให้คนอื่น ลองดูสิน้ำในกะโหลกของตัวเองมันใสพอที่จะเห็นเงาตัวเองบ้างหรือเปล่า เปรียบเทียบว่าพอจะเห็นความดีของตัวเองเหลืออยู่บ้างไหม มันสว่างมันใสไหม นั่นไง ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาก็ยังไม่เข้าใจอีก เอาอะไรอีกเป็นสุภาษิตนี่ คราวนี้ก็สิ่งที่เคยพูดให้ฟังอยู่บ่อยๆไง สาดน้ำใส่หลังหมา เราลองคิดดูซิว่าหมามันจะทำอะไรต่อมันก็สะบัดออก หมามันจะไม่รับน้ำเลยไม่ว่าน้ำจะสะอาดหรือสกปรกมันจะไม่รับมันจะสะบัดออกหมด เหมือนคนที่สอนไม่ได้ ก็เหมือนเอาน้ำสาดใส่หลังหมา มันจะไม่รู้สึกอะไรเลยนอกจากมันสะบัดแล้ววิ่งหนี สาดน้ำดีก็วิ่งหนี สาดน้ำสกปรกมันก็วิ่งหนีเห็นไหมเพราะมันไม่รับอะไรทั้งนั้น เหมือนคน สอนดีก็ไม่เอา สอนไม่ดีมันก็ไม่เอาสักสองอย่างมันไม่เอาทั้งสองอย่างมันวิ่งหนีหมดเลย ในพุทธศาสนาพระประเภทนี้พระผู้องค์บอกว่าทำไง ท่านบอกว่าดูก่อนนายม้า ท่านเลี้ยงม้ายังไง ถ้ามันสอนไม่ได้เริ่มต้นทำยังไง นายม้าก็บอกว่า ไม่ให้กินหญ้า แต่ถ้าไม่ให้กินหญ้ามันก็ยังสอนไม่ได้อีกทำยังไง ตีมันเฆี่ยนมัน ถ้าตีมันแล้วเฆี่ยนมาแล้วเสร็จปั๊บมันยังสอนไม่ได้ นายม้าจะทำยังไงต่อ ทำไงทีนี้ นายม้าบอกว่าฆ่าทิ้งเสีย เราเช่นกัน เริ่มต้นถ้าสอนไม่ได้ ทำยังไงดี ก็ต้องเฆี่ยนต้องดุ ถ้าดุแล้วบอกแล้วย้ำแล้วไม่ได้ทำไงต่อ ทำไงต่อ เนี่ยเหมือนพูดว่าทำไงลิดรอนสิทธิ สุดท้ายทำไง ฆ่าทิ้งเสียของนายม้าแต่พระพุทธองค์บอกว่า ลงพรหมทัณฑ์เลิกติดต่อเลิกสนทนา เลิกสั่งสอนเลิกลงสั่งสอนปล่อยเขาเสีย อืม เป็นไง สุภาษิตหมุนมาเป็นเกลียว หวังว่าคงเลี้ยวเข้าหาธรรมะ พอที่จะละอะไรบางอย่างในตัวเองได้บ้างนะ ขมวดหลายอย่างมารวมกันสุดท้ายอยากจบที่ตรงนี้จังเลย มีสำนึกบ้างไหม มีสามัญสำนึกบ้างไหม มีจิตสำนึกบ้างไหม และเห็นความสำคัญใจตัวเองบ้างไหม อย่าให้โอกาสอันดีที่มีอยู่ทั้งหมด มันหลุดลอยเราไป แล้ววันนั้นเราจะเรียกร้องขอโอกาสใหม่จะไม่เหลือเลยเพราะเขาจะเห็นท่านไม่สำคัญอีกต่อไป เพราะแม้กระทั่งตัวท่านเองยังไม่เห็นตัวเองสำคัญ เข้าใจไหมนี่แหละคือเป็นสิ่งที่น่าคิดและน่าพิจารณามากที่สุดนะหน้าต่างสองบาน เนี่ยถึงจะเป็นตำนานการก่อนที่เล่ามา สุภาษิตมากมาย เป็นตัว อบรมสั่งสอนคลายความทุกข์ความวุ่นวายในใจ หวังว่าคงเป็นประโยชน์แก่ท่านทั้งหลายเท่านี้แล